สวัสดีครับ ผมเจมส์ มาร์นะครับ คุณชายรณพีร์ครับผม ก็ง่ายๆเลยครับ ง่ายๆก็คือนอนพักผ่อนทานข้าวกินสารอาหารที่มันแบบดีต่อร่างกายของเรา แล้วก็ ที่สำคัญคือ ออกกำลังกายด้วยครับผมถ้าคือบางครั้งออกกำลังกายมันอาจจะเหมือนแบบไม่ได้ช่วย แต่ว่ามันช่วยทำให้เรา หนักแน่นขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้เราทำงานได้มากขึ้นครับผม แต่ว่านี่ผมก็ไม่เล่นกีฬาก็ไปเดินเล่นห้างทานข้าวแล้วก็ช็อปแล้วก็ดูหนังเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ทำตลอดเวลาครับผม Lord Lord of the Ring ครับผม ใช่เพราะว่า คือมันสนุกมากครับแล้วก็ดูซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแล้วเราอินกับ ละคร เอ้ยหนังเรื่องนี้มากอะไรอย่างเงี้ยแต่คือด้วยตัวเองเป็นคนชอบอะไรที่เป็นซีรีส์อยู่แล้ว อย่างเช่น Fast อะไรอย่างเงี้ย Harry Potter แต่คือชอบที่สุดน่าจะเป็น Lord of the Ring ครับผม ช่วงนี้ผลงานของผมก็ละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็เพิ่งจบไปนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานช่องแล้วก็เรื่องละครก็อุบไว้ก่อนครับผมได้ดูกันแน่ๆครับ